คอมพิวเตอร์ช่วยสอน หมายถึงสื่อการเรียนการสอนทางคอมพิวเตอร์รูปแบบหนึ่ง ที่นิยมบันทึกลงในแผ่นซีดี ซึ่งสามารถนำเสนอสื่อผสมได้แก่ ข้อความ ภาพนิ่ง กราฟิก แผนภูมิที่ใกล้เคียงกันกับการสอนจริงมากที่สุด โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือ สามารถดึงดูดความสนใจและกระตุ้นให้ผู้เรียน เกิดความต้องการที่จะเรียนรู้ จึงเป็นสื่อการศึกษายุคใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากค่ะ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนสามารถแยกประเภทได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง โปรแกรมเพื่อการฝึกหัดและปฏิบัติ สอง โปรแกรมเพื่อการสอน สาม โปรแกรมจำลองสถานการณ์ สี่ เกมการศึกษา และ ห้า โปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา ปัญหาในการนำเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในการเรียนการสอนนั้น มีข้อจำกัดบางประการทำให้เกิดปัญหาในการนำมาใช้ ซึ่งพอจะสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขาดซอฟต์แวร์บทเรียนที่มีคุณภาพ เนื่องจากการผลิตซอฟต์แวร์บทเรียนที่เหมาะสมและมีคุณภาพ จำเป็นต้องอาศัยทั้งโปรแกรมเมอร์ นักเทคโนโลยีการศึกษา และนักประเมินผล ดังนั้น บทเรียนที่มีอยู่โดยทั่วไปจึงด้อยคุณภาพ ทำให้ไม่เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้แก่ผู้เรียน สอง ขาดบุคลากรที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ เนื่องจากคอมพิวเตอร์เป็นนวัตกรรม ดังนั้นจึงขาดบุคลากรที่มีความรู้ทั้งการใช้การผลิตซอฟต์แวร์ ตลอดจนผู้วางระบบการใช้งานของคอมพิวเตอร์ ทำให้การใช้ไม่เหมาะสมกับการเรียนการสอน สาม คุรุภัณฑ์มีราคาสูง ลักษณะของคอมพิวเตอร์ คุณลักษณะเป็นองค์ประกอบสำคัญของคอมพิวเตอร์ช่วยสอนมีสี่ประการได้แก่ หนึ่ง สารสนเทศ สอง ความแตกต่างระหว่างบุคคล สาม การโต้ตอบ สี่ การให้ผลป้อนกลับโดยทันที ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซี เอ ไอ หนึ่ง สามารถตอบสนองการเรียนรู้ส่วนบุคคลได้ สอง สามารถสร้างแรงจูงใจในการเรียน สาม สามารถคิดคำนวณได้รวดเร็วและแม่นยำ สี่ สามารถเรียนได้อย่างไม่จำกัดเวลา และ ห้า ผู้สอนสามารถจัดแผนการสอนได้ดี ค่ะ กลุ่มเราก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ